สวัสดีจ้าสำหรับไทยบ้า 5 นาทีคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มาเพียงแค่ 5 นาทีนะคะ เพราะเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคความซ้อน โดยประโยคความซ้อนในวันนี้ เราก็จะยึดตามแนวข้อสอบโอเน็ตและ 9 วิชาสามัญค่ะ และก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาลองทำข้อสอบข้อนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ข้อความต่อไปนี้ข้อใดไม่ใช่ประโยคสามัญ 1. โดยทั่วไปร่างกายคนเราต้องการแคลเซียมประมาณ 270-1,000 มิลลิกรัมต่อวัน 2. ส่วนใหญ่คนไทยได้รับแคลเซียมเพียงวันละ 388 มิลลิกรัม 3. อาหารที่มีแคลเซียมสูงและดูดซึมได้ดีคือนมวัว 4. ตามปกตินม 1 กล่องจะมีแคลเซียม 200 มิลลิกรัม 5. อาหารจำพวกผักใบเขียวต่างๆ ช่วยเสริมปริมาณแคลเซียมได้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าประโยคสามัญคืออะไรนะคะ อยากจะให้ลองสังเกต 2 จุดด้วยกัน 1. ลองหา choice ที่มีตัวเชื่อม และ 2. ลองสังเกตจำนวนคำกริยาที่อยู่ใน choice แต่ละข้อ ซึ่งเราจะเห็นว่ามี choice อยู่เพียง 1 ข้อเท่านั้นที่มีตัวเชื่อม นั่นก็คือใน choice ข้อที่ 3 อาหารที่มีแคลเซียมสูงและดูดซึมได้ดีคือนมวัวค่ะ โดยตัวเชื่อมในข้อนี้ก็คือคำว่าที่ และนอกจากนั้นก็ยังมีคำว่าและมาเพิ่มอีก 1 ตัวด้วยนะคะ โดยถ้าเราดูในข้ออื่นๆ ก็จะไม่เจอตัวเชื่อมในลักษณะเดียวกัน นอกจากนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าให้ลองดูจากจำนวนคำกริยาด้วย ยกตัวอย่างเช่นในข้อ 1 นะคะ เราก็จะเจอคำกริยา 1 ตัว ก็คือคำว่าต้องการ ข้อที่ 2 ก็เป็นกริยาอีก 1 ตัวเช่นเดียวกัน ก็คือคำว่าได้รับนะคะ ข้อที่ 3 มีกริยา 2 ตัวค่ะ แต่กริยา 2 ตัวนี้เป็นกริยาที่มาด้วยกัน แล้วก็จะแยกจากกันไม่ได้ นั่นก็คือคำว่าจะมี ดังนั้นเราจึงนับเป็นเพียงแค่กริยา 1 ชุดหรือ 1 ตัวเท่านั้น ถัดมาข้อที่ 5 ค่ะ ก็มีกริยาอีก 1 ตัวเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือช่วยเสริม แม้ว่าช่วยเสริมถ้าเรานับแยกตามจำนวนกริยาเราจะได้เป็น 2 ตัวนะคะ แต่ลักษณะของคำว่าช่วยเสริมในที่นี้เป็นลักษณะของกริยาที่มาด้วยกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราพอจะสังเกตความแตกต่างได้แล้วว่าข้อไหนที่ต่างจากข้ออื่นๆนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคสามัญเลยคำตอบของข้อนี้ก็คือข้อที่ 3 ค่ะ อาหารที่มีแคลเซียมสูงและดูดซึมได้ดีคือนมวัว ถัดมาเรามาทบทวนชนิดของประโยคต่างๆ กันดีกว่านะคะ โดยชนิดของประโยคต่างๆ ในภาษาไทยถ้าเราแบ่งตามโครงสร้างของประโยค เราก็จะแบ่งได้เป็น 3 ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ประโยคสามัญหรือประโยคความเดียว ประโยครวมหรือประโยคความรวม ประโยคซ้อนหรือประโยคความซ้อน จริงๆ แล้วชื่อที่อยู่นอกวงเล็บกับในวงเล็บนะคะ ก็จะมีจุดที่ต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเวลาที่ข้อสอบ O-NET แล้วก็9สามัญออกบางทีเขาจะใช้ชื่อเดียวกัน แล้วแต่ปีว่าจะใช้ชื่อไหนนะคะ แล้วก็วิธีทางการทำข้อสอบก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นในที่นี้วันนี้เราก็จะขอรวมไปเบื้องต้นก่อนเพื่อที่จะทำให้เราทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เริ่มกันที่ประโยคสามัญหรือว่าประโยคความเดียวนะคะ อยากจะให้ลองสังเกต 2 ประโยคนี้ ประโยคที่ 1 คือแมวกัดหนู ประโยคที่ 2 แมวกระโดดตะครุบจับหนู จุดที่ต่างกันของ2ประโยคนี้นะคะ ก็คือเรื่องของจำนวนคำกริยานั่นเอง โดยเราจะเห็นว่าแมวกัดหนูจะมีคำกริยาเพียงแค่1ตัวเท่านั้น แต่ถ้าเป็นประโยคที่2แมวกระโดดตะครุบจับหนูนะคะ เราก็จะเจอกริยาทั้งสิ้น3ตัวประกอบด้วยกระโดดตะครุบแล้วก็จับ ลักษณะโครงสร้างแบบนี้ในภาษาไทยจะเรียกว่าโครงสร้างกริยาเรียงนะคะ ซึ่งภาษาไทยจะสามารถนำคำกริยามาเรียงติดๆกันได้ เหมือนกับคำว่าช่วยเสริมในโจทย์ข้อแรกที่ได้ทำกันไปนะคะ แต่ถ้าเรานำไปดูเทียบกับภาษาอื่นๆนะคะ ก็จะพบว่าหลายๆภาษาจะทำไม่ได้เหมือนกับภาษาไทย ดังนั้นภาษาไทยจึงเป็นภาษาที่เขาเรียกว่าเป็นหน่วยสร้างหรือว่าเป็นโครงสร้างกริยาเรียงเช่นเดียวกัน คำถามคือเราจะรู้ได้ยังไง เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าประโยคนั้นคือหน่วยสร้างกริยาเรียงนะคะ วิธีการสังเกตให้สังเกตง่ายๆค่ะว่าจากประโยคแมวกระโดดตะครุบจับหนูอะค่ะ มันจะเป็นลักษณะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันจนแทบจะไม่มีช่องว่างนั่นเองนะคะ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือแม้ว่าจะมีกริยาหลายตัวก็จริง แต่ว่าเขาจะนำเสนอเหตุการณ์เพียงหนึ่งเหตุการณ์นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงประโยคที่มีคำกริยาช่วย เช่นคำว่าจะ คำว่าควร คำว่าต้อง ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าพวกกริยาช่วยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าควร จะ หรือว่าคำว่ากำลัง เขาจะไม่สามารถอยู่ตัวเดียวได้ โดยจะต้องไปอยู่รวมกับกริยาตัวอื่นๆ เพื่อที่จะทำหน้าที่ที่สมบูรณ์ในประโยค เช่น ฉันจะกินข้าว เขาควรกินข้าว แบบนี้เป็นต้นนะคะ ชนิดที่2นะคะ ก็คือประโยครวมหรือประโยคความรวมค่ะ โดยเกิดจากการนำประโยคความเดียว2ประโยคมารวมกันนะคะ ดังนั้นเมื่อมันนำมารวมกันแล้ว เราจะสามารถแยกประโยคความรวมออกเป็น2ประโยคได้ค่ะ โดยประโยคความรวมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น4ชนิดให้สูตรจำไว้ง่ายๆดังนี้ค่ะ เลือก คล้อยตาม ขัดแย้ง เหตุผล เลือกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เธอจะไปตลาดรังสิตหรือฟิวเจอร์ ซึ่งเวลาที่เราแยกออกจากกันนะคะ มันก็จะได้เป็น เธอจะไปตลาดรังสิตหรืออีกประโยคหนึ่ง เธอจะไปฟิวเจอร์นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นก็เลยนำคำว่าหรือมาเชื่อมนะคะ โดยเราจะเห็นว่าเมื่อมันมีประโยคความรวม มีกลุ่มคำที่ใช้เชื่อมพวกนี้เข้ามาค่ะ มันจะทำให้ประโยคความเดียวสั้นลง ส่วนที่มันเป็นข้อความที่ซ้ำก็จะถูกตัดออกเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเป็นการคล้อยตามค่ะ เธอและฉันจะไปฟิวเจอร์ เราก็จะแยกได้เป็นเธอจะไปฟิวเจอร์ กับอีกหนึ่งประโยคคือ ฉันจะไปฟิวเจอร์นะคะเธอจะไปตลาดรังสิตแต่ฉันไปฟิวเจอร์ ประโยคนี้ก็จะแยกได้เป็น เธอจะไปตลาดรังสิต แล้วก็อีกประโยคหนึ่งคือ ฉันไปฟิวเจอร์ค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะ เพราะเธอไม่ไปฟิวเจอร์ เธอจึงไม่ได้ดูหนังนะคะ อันนี้ก็จะแยกได้เป็น เธอไม่ไปฟิวเจอร์ กับอีกหนึ่งประโยคคือ เธอไม่ได้ดูหนังค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรามาดูตัวคำเชื่อมที่เราจะเจอในประโยคความรวมทั้งสิ้น 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตัวที่เป็น keyword สำคัญก็คือคำว่าหรือ คล้อยตามเราจะเจอ 2 ตัวหลักๆนะคะ นั่นก็คือคำว่าและแล้วก็คำว่ากับค่ะ ขัดแย้งเรามักจะเจอคำว่าแต่ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ข้อสอบมักจะเอามาออกหลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็คือกว่าจุดๆๆก็เช่น กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นเหตุเป็นผลแน่นอนว่าเราจะต้องเจอคำว่าเพราะ หรือบางทีเราอาจจะเจอคำว่าดังนั้นจึงแบบนี้เป็นต้นก็ได้ค่ะ และที่สำคัญจาก 4 ชนิดตรงนี้นะคะ มันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของคำสันธานด้วย เนื่องจากคำสันธานก็จะเป็นการเชื่อมระหว่างประโยคกับประโยคนะคะ แล้วก็ตัวเชื่อมกลุ่มนี้ก็เลยถูกเรียกว่าตัวเชื่อมชนิดที่เป็นคำสันธานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในประโยคความรวมหรือว่าประโยครวมก็ยังมีลักษณะที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง โดยเฉพาะประโยครวมหรือประโยคความรวมชนิดที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ โดยประโยครวมหรือประโยคความรวมที่เป็นเหตุเป็นผลกัน จะต้องเรียงจากเหตุไปผลเสมอ จึงจะเป็นความรวม ย้ำว่าจะต้องเรียงจากเหตุไปผลเสมอจึงจะเป็นความรวม ถ้านักเรียนไม่สามารถแยกเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลได้ ก็ให้คิดง่าย ๆ ว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อน เหตุการณ์ไหนเกิดหลัง เหตุการณ์ที่เกิดก่อนก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุ เหตุการณ์ที่เกิดตามมาหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดหลังก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลเป็นต้นค่ะ และชนิดสุดท้ายนะคะก็คือประโยคซ้อนหรือประโยคความซ้อนค่ะ ประโยคซ้อนหรือประโยคความซ้อนก็จะคล้ายๆ กับประโยคความรวมเลยนะคะ โดยเกิดจากการนำประโยคความเดียว 2 ประโยคมารวมกัน ดังนั้นจึงแยกเป็น 2 ประโยคได้ อยากจะให้ทุกคนได้ดูเปรียบเทียบ 2 ประโยคนี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างของประโยครวมกับประโยคซ้อนค่ะ ฉันกินข้าวและกินเค้กนะคะ ซึ่งฉันกินข้าวและกินเค้กเราก็จะแยกได้เป็นฉันกินข้าว หรืออีกประโยคหนึ่งก็คือฉันกินเค้กนะคะ แล้วก็ใช้คำว่าและมาเป็นคำสันธานในการเชื่อมค่ะ ฉันกินซูชิที่ซื้อมาจากร้านไข่หวานบ้านซูชินะคะ ประโยคนี้ถ้าเราแยกก็จะเป็นฉันกินซูชิ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็จะเป็นที่ซื้อมาจากร้านไข่หวานบ้านซูชิ อันนี้อยากจะให้สังเกตเบื้องต้นว่า ฉันกินซูชิถ้าอยู่เดี่ยวอยู่ได้ สื่อสารได้อยู่ๆถ้ามีคนพูดขึ้นมาว่า ฉันกินซูชิประโยคมันสมบูรณ์สื่อสารได้ใจความ แต่ถ้าอยู่ๆเดินเดินมาแล้วมีคนพูดว่าที่ซื้อมาจากร้านไข่หวานบ้านซูชิค่ะ เราจะเห็นว่าที่ซื้อมาจากร้านไข่หวานบ้านซูชิ พอมันถูกแยกเดี่ยวปุ๊บมันจะสื่อสารไม่ได้ทันที ซึ่งลักษณะนี้เราจะเห็นเราว่าสถานะความเป็นประโยคของประโยคความรวม และประโยคความซ้อนเมื่อมันแยกออกจากกันจะไม่เท่ากัน ถ้าเป็นประโยคความรวมเมื่อเราแยกประโยคออกมาเป็น 2 ประโยคปุ๊บ ทั้ง 2 ประโยคที่ถูกแยกจะยังคงเป็นประโยคสมบูรณ์ทั้งคู่ แต่ถ้าประโยคความซ้อนมันจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ตัวเดียวไม่ได้นะคะ ส่วนของประโยคที่มันสามารถอยู่ตัวเดียวได้สื่อสารเองได้ได้ใจความเหมือนเดิม ของประโยคความซ้อน เราจะเรียกมันว่า มุขยประโยคหรือว่าประโยคใหญ่ แต่ถ้าเป็นตัวที่อยู่ตัวเดียวไม่ได้ อยู่ตัวเดียวแล้วเอ๋อทันที จะถูกเรียกว่าอนุประโยคหรือว่าประโยคย่อยนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราจะแยกตัวอนุประโยคออกมาอย่างไร เราจะรู้จักอนุประโยคได้อย่างไร ตามไปกันที่สไลด์ถัดไปค่ะเรามาฝึกแยกประโยคก่อนนะคะ keyword วันนี้ที่จะให้ไว้มีทั้งหมด 10 ตัวค่ะ ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ปกติเราอาจจะคุ้นกันแค่ที่ซึ่งอันผู้ว่าที่เรามักจะเจอในประโยคความซ้อนนะคะ วันนี้จะให้เพิ่มไว้ดังนี้ค่ะ ที่ซึ่งอันผู้ว่าเพราะเพื่อจนสำหรับให้คำว่าให้จะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าจะต้องเป็นคำว่าให้ที่เป็นตัวเชื่อมจริงๆ สังเกตง่ายๆค่ะว่าคำว่าให้ที่เป็นตัวเชื่อม มันจะอยู่ในประโยคที่ไม่ได้มีวัตถุ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติบอกว่าเขาให้ดอกไม้ จะมีวัตถุก็คือดอกไม้ ตัวนี้หมายความว่ามันคือคำว่าให้ที่เป็นกริยาแท้ๆ หรือมีความหมายตรงกับคำว่า give ในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเป็นคำว่าให้ที่เป็นตัวเชื่อม ยกตัวอย่างเช่น ครูบอกให้เขาทำเวร แบบนี้เป็นต้น ครูบอกให้เขาทำเวร จะเห็นว่าไม่ได้มีวัตถุที่ถูกส่งต่อ ดังนั้นคำว่าให้ในลักษณะนี้จึงเป็นตัวเชื่อมของประโยคความซ้อนค่ะและที่สำคัญสำหรับคำว่าเพราะที่ได้บอกไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าคำว่าเพราะถ้าเป็นของประโยคความรวมจะต้องเรียงจากเหตุไปผล แต่พอเป็นประโยคความซ้อนปุ๊บ เพียงแค่สลับเอาผลขึ้นก่อนเหตุ จะกลายเป็นตัวเชื่อมของประโยคความซ้อนทันทีค่ะ ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ คุณตารับประทานยาที่มาจากโรงพยาบาล ขั้นตอนที่ 1 ในการฝึกแยกประโยคคือ เราจะต้องหาตัวเชื่อมให้เจอค่ะ โดยตัวเชื่อมของประโยคนี้นั่นก็คือคำว่าที่ ดังนั้นเราขีดใต้คำว่าที่ไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ให้เราขีดหน้าตัวเชื่อม หรือว่าขีดหน้า keyword ของเรา นั่นก็คือขีดหน้าคำว่าที่ ถัดมาค่ะ เราจะต้องหาคำกริยาให้เจอ หากริยาชุดที่ 1 ในที่นี้เราจะเรียกเป็นชุดนะคะ ในที่นี้เราเจอคำว่ามาหรือว่ามาจากนะคะ เมื่อเราเจอกริยาชุดที่ 1 แล้ว ลองมองหลังกริยาชุดที่ 1 ไปสิว่าเราเจอกริยาอื่นๆอีกหรือไม่ย้ำว่ามองหลังกริยาชุดที่ 1 ไปนะคะ เราจะไม่ยุ่งกับส่วนหน้าแล้ว ส่วนหน้าเราจะไม่ยุ่งทันที ดังนั้นเราจะเห็นว่าหลังคำว่ามาจากเราจะเจอคำว่าโรงพยาบาลเลยนะคะ ซึ่งคำว่าโรงพยาบาลเป็นคำนามนั่นเอง เราจึงไม่เจอกริยาอีกหนึ่งชุด ถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ปุ๊บ ให้เราขีดปิดท้ายประโยคทันทีค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่กรอบนะคะ ตัวที่อยู่ในกรอบจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันถัดมาเรามาดูอีกหนึ่งประโยคนะคะ เด็กที่อยู่ในห้องนี้กำลังซ้อมละคร ขั้นตอนที่ 1 หาตัวเชื่อมให้เจอเหมือนเดิมค่ะ ตัวเชื่อมหรือว่า keyword นะคะ นั่นก็คือคำว่าที่นั่นเองค่ะ ขีดหน้าตัวเชื่อมขีดหน้าคำว่าที่นะคะคำว่าเด็กเราจะไม่ยุ่งแล้วเนาะ เราจะไปโฟกัสหลังตัวเชื่อมอย่างเดียวนะคะ หลังจากนั้นหาคำกริยาให้เจอ กริยาชุดที่ 1 เราเจอคำว่าอยู่นะคะ ถัดมาค่ะเมื่อเรามองต่อไปลองดูก่อนว่ามันเจอกริยาชุดที่ 2 หรือเปล่า เพราะถ้าเจอกริยาชุดที่ 2 ปุ๊บ มันจะไม่สามารถปิดท้ายประโยคนะคะ เมื่อเรามองต่อไปนะคะ เราจะเจอกริยาชุดที่ 2 ในที่นี้ก็คือคำว่ากำลังซ้อม ถามว่าทำไมไม่ใช่คำว่ากำลังเฉยๆละกำลังซ้อมถือว่าตัวนี้เป็นลักษณะของหน่วยสร้างกริยาเรียงด้วย ก็จะต้องวงเข้าไว้ด้วยกัน วิธีการสังเกตง่ายๆ กริยาที่อยู่ติดกันพยายามจัดให้มันอยู่ด้วยกันก่อน พยายามจัดให้มันอยู่ในชุดเดียวกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องของใจความประกอบ ถ้าเราเจอกริยา2ชุดในลักษณะนี้นะคะ อีก1เส้นเราจะไม่ปิดท้ายประโยคแต่เราจะปิดหน้ากริยาชุดที่2หลังจากนั้นใส่กรอบค่ะ ตัวที่อยู่ในกรอบจะเป็นอนุประโยคหรือว่าเป็นประโยคย่อยเสมอ ย้ำว่าตัวที่อยู่ในกรอบจะเป็นอนุประโยคหรือประโยคย่อยเสมอ ถัดมาลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ พ่อแม่ทำงานหนักเพื่อลูกจะมีอนาคตสดใส เราจะเจอตัวเชื่อมก็คือคำว่าเพื่อ หลังจากนั้นขีดหน้าตัวเชื่อม ลองมองต่อไปเราเจอกริยาชุดที่1นั่นก็คือคำว่าจะมีวงไว้ด้วยกันนะคะ มองถัดไปเราเจอกริยาอีกหรือเปล่า บางคนอาจจะบอกว่าสดใสสดใสในที่นี้เป็นเพียงแค่ส่วนขยายของคำว่าอนาคตเฉยๆนะคะ ดังนั้นเราไม่เจอกริยาชุดที่2แล้ว เราก็จะไปขีดปิดท้ายประโยคแล้วก็ใส่กรอบค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะครูบอกให้นักเรียนแสดงความเคารพ เราจะเห็นว่าข้อนี้ก็มีคำว่าให้เป็นตัวเชื่อม แล้วก็ไม่ได้เป็นลักษณะของการให้ที่เป็นวัตถุ ไม่ได้มีวัตถุเข้ามาในประโยคนะคะ ดังนั้นจึงเป็นตัวเชื่อมของประโยคความซ้อนแน่นอนค่ะ ครูบอกให้นักเรียนแสดงความเคารพ เราเจอตัวเชื่อม ก็คือคำว่าให้นะคะ หลังจากนั้นขีดหน้าตัวเชื่อมค่ะ ขีดหน้าตัวเชื่อมเสร็จแล้วหากริยาชุดที่1ให้เจอ กริยาชุดที่1ของข้อความนี้คือคำว่าแสดงนะคะ มองต่อไปเจอกริยาอีกหรือเปล่า บางคนบอกว่าคือคำว่าเคารพ แต่จริงเคารพในที่นี้ไม่ได้เป็นคำกริยานะคะ เนื่องจากเขามากับคำว่าความ โดยถ้ามีคำว่าความ คำว่าการนำหน้า2ตัวนี้ คำกริยาก็จะถูกเปลี่ยนสภาพให้ไปเป็นคำนามทันที ดังนั้นเราจะไปวงกลมคำว่าเคารพอีกหนึ่งตัวไม่ได้นะจ๊ะ สรุปว่าข้อนี้เราก็จะต้องไปขีดปิดท้ายประโยคแล้วก็ใส่กรอบอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ฝนตกหนักเพราะพายุเข้าที่รังสิต บางคนบอกว่าเฮ้ยข้อนี้มีตัวเชื่อม2อันเลยอะก็คือคำว่าเพราะแล้วก็คำว่าที่นะคะ แต่ตัวเชื่อมข้อนี้คือข้อไหนกันแน่นะคะ คำตอบคือตัวเชื่อมคือคำว่าเพราะค่ะ แต่ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเป็นประโยคที่มันเป็นลักษณะของเป็นเหตุเป็นผลกันจะต้องสังเกตให้ดี โดยประโยคความรวมจะต้องเรียงจากเหตุไปผล ประโยคความซ้อนจะต้องเรียงจากผลไปเหตุ ข้อนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของการเรียงจากผลไปเหตุนั่นเองนะจ๊ะ ดังนั้นตัวเชื่อมของข้อนี้คือคำว่าเพราะขีดหน้าคำว่าเพราะนะคะ แล้วหากริยาตัวที่1ให้เจอคือคำว่าเข้า มองต่อไปเราไม่เจอกริยาแล้วแปลว่าขีดปิดท้ายประโยคนะคะ นั่นก็คือขีดปิดตรงคำว่ารังสิตค่ะ และตัวที่อยู่ในกรอบนะคะ ก็จะเป็นอนุประโยคเสมอ คำถามคือทำไมเราถึงไม่ขีดหน้าคำว่าที่ ดังนั้นเราไปดูสไลด์นี้ประกอบค่ะคุณตาไปซื้อยาที่โรงพยาบาลกับคุณตารับประทานยาที่ได้มาจากโรงพยาบาลนะคะ อยากจะให้ดู2กรอบนี้เปรียบเทียบกันทั้ง2กรอบนี้มีอยู่เพียงแค่1อันเท่านั้นที่เป็นอนุประโยค แล้วก็อีก1อันไม่ใช่อนุประโยคนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าในกรอบที่1ค่ะ คุณตาไปซื้อยาที่โรงพยาบาลที่บวกกับสถานที่ แต่กรอบที่2ที่ได้มาจากโรงพยาบาลที่บวกกริยาบวกสถานที่ ดังนั้นตัวคำว่าที่ตัวบนนะคะ ก็คือที่โรงพยาบาล ถ้าเราเจอที่บวกกับสถานที่ หรืออาจจะไม่ใช่สถานที่ที่เป็นสิ่งก่อสร้าง อาจจะเป็นที่ร่างกายที่ผิวหนังแบบนี้ก็ได้นะคะ หมายความว่าคำว่าที่ตัวบนจะเป็นลักษณะของคำบุพบทค่ะ แต่ถ้าเราเจอคำกริยามาคั่นก่อนนะคะ อาจจะตามด้วยสถานที่ข้างหลังก็ได้ หรืออาจจะเป็นส่วนอื่นเลยก็ได้นะคะคำว่าที่ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมของประโยคความซ้อน ซึ่งตัวเชื่อมที่เราจะเจอในประโยคความซ้อนนะคะ ก็จะมี2ตัวหลักๆ ก็คือที่เราเรียกว่าประพันธสรรพนามและประพันธวิเศษ อย่างไรก็ตามประพันธสรรพนามกับประพันธวิเศษมันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอาแบบข้อสังเกตแบบง่ายๆกันก่อนค่ะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนดู2ประโยคนี้ค่ะ ฉันซื้อยาทาที่ผิวหนังกับเขาเป็นคนดีที่ได้รับความไว้วางใจ ถัดไปค่ะเรามาดูที่ประโยคนี้นะคะ ฉันซื้อยาทาที่ผิวหนังกับเขาเป็นคนดีที่ได้รับความไว้วางใจนะคะ เราจะเห็นว่าฉันซื้อยาทาที่ผิวหนังจะเจอคำว่าที่บวกกับผิวหนังนะคะ ในที่นี้คือคำว่าที่เป็นคำบุพบท ส่วนอันที่2เขาเป็นคนดีที่ได้รับความไว้วางใจเราจะเจอคำว่าที่ที่ตามด้วยคำกริยาแล้วก็ตามด้วยส่วนอื่นๆก่อน ดังนั้นคำว่าที่ในประโยคที่ว่าเขาเป็นคนดีที่ได้รับความไว้วางใจ จึงเป็นคำว่าที่ที่เป็นตัวเชื่อมของประโยคความซ้อนค่ะอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ หนังสือที่อยู่บ้านหายไปแล้วกับหนังสืออยู่ที่บ้าน อันบนจะถือว่าเป็นคำว่าที่ที่เป็นตัวเชื่อมของประโยคความซ้อนเนื่องจากมีคำกริยามาคั่นก่อน ก็คือคำว่าอยู่ ส่วนอีกหนึ่งตัวอย่างหนังสืออยู่ที่บ้านเราจะเจอคำว่าที่แล้วก็ตามด้วยบ้านที่เป็นสถานที่ทันที ดังนั้นตัวอย่างล่างนี้จึงเป็นคำว่าที่ที่เป็นคำบุพบทค่ะ ต่อมานะคะ เรามาฝึกหาอนุประโยคกันดีกว่าค่ะ ในเสริมคนที่ทำสวนทำงานดีมากนะคะ เราหาตัวเชื่อมให้เจอตัวเชื่อมในข้อนี้คือคำว่าที่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเจอกริยาชุดที่1คือคำว่าทำจากทำสวน แล้วก็กริยาชุดที่2คือคำว่าทำจากทำงาน ดังนั้นข้อนี้เราก็จะได้อนุประโยคแบบนี้มาค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่2 ตำรวจจับคนผู้เดินถนน ข้อนี้มีตัวเชื่อมก็คือคำว่าผู้นะคะ หลังจากนั้นเราเจอกริยาชุดที่1คือคำว่าเดิน แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่เจอกริยาแล้ว หมายความว่าข้อนี้อนุประโยคคือผู้เดินถนนค่ะถัดไปค่ะ ฉันฝันว่าฉันถูกหวย ตัวเชื่อมคือที่ซึ่งอันผู้ว่าเพราะเพื่อจนสำหรับให้คำว่าว่าค่ะ กริยาชุดที่1หลังตัวเชื่อมคือคำว่าถูกนะคะ แล้วก็ไม่เจอกริยาอีกแล้ว หมายความว่าข้อนี้ตัวอนุประโยคคือว่าฉันถูกหวยค่ะ ต้องขีดมาถึงคำว่าว่านะคะถัดมาค่ะ ลุงพลซึ่งมาจากบ้านกกอกกำลังเป็นนักร้องดังค่ะ ข้อนี้ตัวเชื่อมคือคำว่าซึ่งนะคะ แล้วก็จะเจอกริยาชุดที่1คือมาหรือว่ามาจากนะคะ แล้วก็จะไปเจอกริยาชุดที่2อีกหรือเปล่า นั่นก็คือกำลังเป็นนะคะ กำลังเป็นต้องนับเป็น1ไปเลย เพราะมันมาด้วยกัน จะสังเกตเห็นว่าคำว่ากำลังที่เป็นคำกริยาจะอยู่ตัวเดียวไม่ได้ ประโยคจะสื่อสารไม่ได้นะคะ ดังนั้นอนุประโยคของข้อนี้คือซึ่งมาจากบ้านกกอกค่ะเชอเอมเป็นนางแบบที่มิลานนะคะ เราเจอคำว่าที่เนาะ แต่ว่าข้อนี้ต้องระวัง เพราะถ้าเราสังเกตดีๆ ข้อนี้มันคือคำว่าที่ที่ตามด้วย สถานที่หมายความว่าข้อนี้ประโยคมันจะแยกออกจากกันเป็น2ประโยคไม่ได้นะคะ นั่นก็คือคำว่าที่ในข้อนี้เป็นคำบุพบทนั่นเองค่ะ ประโยคถัดมาค่ะ วีนาฝึกซ้อมสำหรับประกวด MUT เราจะเห็นคำว่าสำหรับนะคะ ที่ซึ่งอันผู้ว่าเพราะเพื่อจนสำหรับให้ แล้วก็จะเจอกริยาชุดที่1ก็คือคำว่าประกวด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่เจอกริยาแล้วนะจ๊ะ ดังนั้นหมายความว่าข้อนี้อนุประโยคคือ ดังนั้นหมายความว่าข้อนี้อนุประโยคคือสำหรับประกวด MUT ค่ะ น้องแชมป์มีแฟนหลายคนเพราะเป็นคนงาม ข้อนี้เป็นเหตุเป็นผลหรือว่าเป็นผลเป็นเหตุเอ่ย น้องแชมป์มีแฟนหลายคนเพราะเป็นคนงามมันก็ต้องเป็นคนงามมาก่อนเนาะจึงจะมีแฟนหลายคนดังนั้นหมายความว่าข้อนี้เรียงจากผลไปเหตุนะคะ แล้วก็ตัวคำเชื่อมก็คือคำว่าเพราะนะคะ แล้วก็จะเจอคำกริยาชุดที่1หลังคำว่าเพราะก็คือคำว่าเป็นอยู่คือกลุ่มนี้คือคำกริยาทั้งหมดนะคะ ดังนั้นอนุประโยคของข้อนี้คือเพราะเป็นคนงามค่ะ อีกหนึ่งประโยคนะคะม.6 อ่านหนังสือเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ข้อนี้เราเจอตัวเชื่อมของประโยคความซ้อนก็คือคำว่าเพื่อ แล้วก็จะเจอคำกริยาชุดที่1คือคำว่าสอบหรือสอบเข้าดีเอ่ย สอบเข้ามาด้วยกันนะ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเป็นกลุ่มของหน่วยสร้างกริยาเรียง ดังนั้นเราจะต้องนับเป็น1นะคะ ข้อนี้ตัวอนุประโยคก็คือเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ดังนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีการแยกอนุประโยคแบบง่ายๆ ส่วนในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงลึกเรื่องของอนุประโยคนะคะ ว่าอนุประโยคเราจะสามารถแบ่งกลุ่มได้อย่างไรบ้าง จะสามารถแบ่งชนิดได้อย่างไรบ้าง แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในหน้านี้ในสไลด์นี้ตัวที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมทั้งหมดคือตัวอนุประโยคแล้วเจอกันในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ